เชิญดูด้านบนเลยพี่
ครับ นี่มีอะไรมั่งครับเนี่ย
ภายในตัวรถนะครับ
ครับ
ด้านใน จะเป็นเตียงนอนเวลานอนตอนกลางคืนทำเป็นเตียงนอนครับ
เตียงนอน นอนได้กี่คนครับเนี่ย
นอนได้2คนครับผม
สองคนครับ
ครับแล้วก็สามารถปรับเป็นโต๊ะนั่งในเวลาเดินทางได้
อืม อ่านี่เป็นเตียงนอนฮะอยู่ด้านหลัง
ตอน ใช่ครับภายในมีทีวีให้1 จออยู่ขวามือสุดครับด้านใน
แล้วก็มีแอร์ มีทีวี อ๋อครับนี่จะมีทีวีอยู่หนึ่งจอ
1 จอครับ แล้วก็ตอนเวลาเดินทางตอนกลางวันปรับเป็นโต๊ะนั่ง
ที่นอนมีเบาะ ครับ
นั่งได้ฝั่งละ2คน
ครับ
ครับผมแล้วตัวนี้เป็นไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
ครับผมตัวนี้เป็น ซิงค์ล้างมือล้างจาน
ครับ
ครับแล้วก็ตู้เย็น
ตู้เย็นอยู่ด้านล่างครับแล้วก็
ครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าพี่แปรเปิดตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าครับไว้เก็บของเก็บเสื้อผ้า
อ๋อนี่เป็นเสื้อผ้า
ครับผมด้านล่างเป็นเก๊ะธรรมดา
ครับ
แล้วด้านนี้เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำ
หนักเบาอาบ
ครับ
ได้
อันนี้เป็น ตัวนี้ก็นอนได้อีกสองคน
ใช่ครับตัวนี้นอนในสามารถ
อ๋อครับ
เก็บเบาะขึ้นไปแล้วเลื่อนสไลด์เข้าไปด้านใน
ครับแล้วตรงนี้เป็นห้องคนขับ
ห้องโดยสาร
ห้องโดยสาร
ห้องโดยสารเป็นคนขับเป็น standard
อันนี้เป็นรถอะไรครับ
Hino ครับ
Hino นะฮะ Hino ดัดแปลง
Hino 4 ล้อ standard ด้านหน้า
อ๋อมีหม้อหุงข้าว
เพิ่ม ใช่เพิ่มกล้องถอยหลัง
ครับ
ขึ้นมา
อ๋อมีกล้องดูเวลาถอยหลัง
ใช่เวลาถอยหลังมีกล้องแล้วก็อันนี้เป็นหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนแล้วก็ปลั๊กไฟสำหรับเสียบ
ครับ ครับ ครับ
แล้วนี้เป็นแผงระบบไฟควบคุมภายในรถ
เอาแผงไว้ครับ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้เป็นระบบเครื่องเสียง
อ่า
เครื่องเสียงคาราโอเกะทู
เครื่องเสียง ครับ
อยู่ด้านนี้ทั้งหมดเลย
อืมอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับคันนี้
ราคาขายอยู่ที่3.2 ล้าน
3.2 ล้านนะครับ
คืออุปกรณ์ที่ทั้งหมดเนี่ย standard จากโรงงานติดมาพร้อมรถในราคา3.2
ครับ
ล้าน
แอร์นี้สองระบบใช่ไหมฮะ
พร้อม ใช่ครับแอร์2ระบบ
อ่าครับ
เป็นระบบแอร์บ้านใช้ไฟ220กับระบบแอร์รถยนต์แยกกัน
ครับ 3.2 ล้านนี่คือรวมตกแต่งอย่างนี้หมดหรือเปล่า
ทุกอย่าง
ครับอืม
ทุกอุปกรณ์ทุกอย่างนี้ standard จากโรงงานหมดเลย
โอเคครับอันนี้ก็
รวมหัวรถด้วย
ครับแต่ส่วนถ้าเขาจะปรับเพิ่มอะไรก็เป็น option อีกครับ
ใช่ครับอันนี้คือแบบ
ครับ
standard
อ๋อครับ
แล้วก็
ด้านบนที่เป็นอะไรครับ
ด้านบนเป็นพัดลมดูดอากาศ
อ๋อพัดลมดูดอากาศ
ดูดได้ทั้งเข้าทั้งออก
ครับครับ
เวลาจอดในสถานที่อากาศดีๆก็ดูดอากาศข้างนอกเข้ามา
อ่าฮะครับ
ถ้ามีกลิ่นภายในรถดูดออกได้
อ๋อครับ
ภายในห้องน้ำมีอีกตัวหนึ่งลักษณะนี้
อืมครับ
แล้วก็
อ๋อ อยากให้เปิดห้องน้ำเลยครับเปิดไง
ต้องดึงจุกก่อน แกะไป แล้วก็กระจก
อ๋อ
ตรงนี้เป็นอะคริลิกไม่ใช่กระจก
อ๋อเป็นอะคริลิก
ใช่ครับเปิดได้ทุกบาน
ครับ ห้องน้ำนะครับ
ใช่ครับ
ห้องน้ำนะครับแล้วก็มีอ่างนะครับ
ครับผมเนี่ย
ด้านบนนี้เป็น
เครื่องดูดอากาศครับผม
เครื่องดูดอากาศครับ
ใช่ตรงนี้ก็มีจะเป็นฝักบัว
แล้วก็ ด้านในสุด
ครับ
มีฝักบัวมีอะไร
อ๋อครับ
ที่เก็บของแล้วก็
มีท่อต่อน้ำเข้าใช่ไหม
มีครับ
ครับ
นี่ครับผม
อันนี้เป็น
อ๋อม่านมีม่าน
ใช่มุ้งลวดเวลารับอากาศ
อ๋อมุ้งลวดอ๋อเป็นมุ้งลวดนะครับ
มุ้งลวดครับม่านเวลานอน
ม่านเวลาอ๋อม่านนี่ขึ้นม่าน
ใช่ครับ
นี่เป็นมุ้งลวด
แล้วก็เก็บแล้วก็ เก็บมุ้งลวดแล้วก็สามารถ
อ๋อนี่เปิด
เปิดได้รับอากาศได้ด้านนอก
ครับ
ทุกบานเหมือนกันหมด
ทุกบาน มาตรฐานนี้หมด
ลักษณะ ใช่ลักษณะนี้เหมือนกันหมด
ลักษณะนี้เลยครับผม
อ๋อ
เลยทุกบาน ด้านหัวรถก็มีสองฝั่ง
ครับ
ตอนนี้จะนอนได้2 ถึง 3 คน
น้ำหนักเต็มที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ2 ตัน
2 ตันนะครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันจะเบาเพราะว่าตัวนอกมันเป็นไฟเบอร์หล่อขึ้นมาเป็นรูปทรง
นี่ เอ่อ ครับ นี่เครื่องเท่าไหร่ครับเนี่ยเครื่อง
เครื่อง Hino ปกติ Hino 2,700 110 แรงม้าเครื่อง standard เทอร์โบ
ครับ อื มครับ ครับอืม
4 ล้อ
ครับ
ระบบช่วงล่างเปลี่ยนจากแหนบเป็นถุงลมลักษณะเดียวกับรถบัสเพื่อความนิ่มในเวลาใช้งาน
อืม อ่า อ๋อ ความนิ่ม อืมครับ
ฮะ
นี่โต๊ะจะมีเป็นบุ๋มไว้สำหรับรองแก้วด้วยครับ
อ้าววางแก้วใช่ครับ
ครับ แต่ช่วยยกหน่อยครับ
แล้วก็ ได้ครับ
เห็นว่าเป็นทำพิเศษเป็นบุ๋มรองแก้ว
ใช่สำหรับตั้งแก้ว แล้วก็ ตรงนี้จะปรับเป็นเตียง
แล้วปรับเป็นเตียงได้ด้วย
นอน ใช่ครับ ปรับเป็นเตียงคือปูเบาะเต็มนี่เลยพี่เป็นเตียงนอน
อ๋อ
นี่คือลักษณะการเดินทางแต่เวลานอนเนี่ยจะปรับลงไปเป็นเตียง
อ๋อครับ อ๋อ
ตัวนั้นเหมือนกัน
ครับ
เดินทางจะเป็นโต๊ะ
อ๋อตรงนั้นก็ปรับเป็นโต๊ะได้
ใช่
ใช่
นั่งได้สองฝั่งซ้ายขวา
อ่า อ๋อครับ
เดี๋ยวผมพี่ให้พี่ดูรูปคร่าวๆก่อนว่าปรับเป็นที่นอนไว้ ถ้าที่นั่งอาจจะเป็นลักษณะนี้นั่งสองฝั่งซ้ายขวามีโต๊ะอย่างนี้
อ๋อครับ ถ้าที่นั่งตรงเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ อันนี้เราปรับเป็นที่นอนไว้ให้ดู
นี่ปรับเป็นที่นอน
ใช่ เวลาจอดนอนจะปรับไว้แล้วก็ด้านหลังจะมีเครื่องปั่นไฟทุกคันจะมีเครื่องปั่นไฟให้
อ๋อ มีเครื่องปั่นไฟแต่ก็ต่อไฟเข้ามาได้
ใช่ ใช่ครับเวลาจอดดับเครื่องเนี่ยเราจะไม่ใช้เครื่องยนต์
อ่าโดยไม่ใช่เครื่องปั่นไฟ ครับ
เราจะใช้ไฟจากเครื่องปั่นไฟมีสายต่อพ่วงให้ครบ
ครับ อ่าและอันนี้บริการเช่าไหมคันนี้
เช่าครับ
เท่าไหร่อะวันหนึ่ง
ราคาโปรโมชั่นในงานเนี่ย รุ่นนี้เป็นรุ่นกลาง
เออ
รุ่นกลางเนี่ย5,000 บาทต่อวัน
5,000 บาทต่อวัน
ใช่
ถ้าราคาปกติอะครับ
ราคาปกติ8,000
8,000
ครับ
แล้วอ่า เมืองไทยนี่มีที่พักที่ไหนที่รองรับ
ส่วนมากถ้าลูกค้าไปกับเราเนี่ยเราจะพาจอดตามรีสอร์ท
อ๋อครับ
แล้วก็ขอจำไฟ
อ่า
ถ้าลูกค้าอยากได้บรรยากาศดีๆจอดบนยอดมอยอดเขาเราก็จะสตาร์ทเครื่องปั่นไฟให้กับลูกค้า
อ่า อ๋ออ๋อ
แล้วก็ห้องน้ำใช้ที่
ไอ้เช่านี้ราคาเช่านี่คือขับไปเองหรือมีคนขับให้
5,000นี่คือขับเอง
ขับเองนะครับ
ถ้า5,000ใช้คนขับ
เออ
ค่าคนขับอีกวันละ2,000
ครับ
แล้วก็น้ำมันต่างหาก
ครับ
ไปเต็มกลับเต็ม
ครับ
แต่ว่าถ้ามีคนขับคนขับจะทำทุกอย่าง
อืม ครับ
เวลาจอดเปลี่ยนจากโต๊ะเป็นเตียงจากเตียงเป็นโต๊ะล้างห้องน้ำทิ้งน้ำเสียเติมน้ำ
อ่า ครับ อ่า
ดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับรถ
ครับครับ
แต่ถ้าพี่ไปใช้เองต้องรับรถวางเงินมัดจำแล้วก็
อืม
ศึกษาวิธีการใช้ประมาณ1 ชั่วโมง
ครับครับ
แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลย
โอเค โอเค
จุดจอดพี่ คือเราปล่อยเช่าเป็นรายวัน
ครับ
พี่จะไปไหนก็ได้เติมน้ำมันเอง
อืม โอเค
แล้วแต่พี่
ครับ
แล้วเวลากลับมาก็กลับมาคืนสภาพเดิมที่รับรถ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ